สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ten minute podcast นะฮะ เป็น เอ่อ จริงๆมันก็คือเล่าไปเรื่อย พูดคุย NBA Talk นั่นแหละนะฮะ แค่อยากตั้งชื่อให้มันเท่นะครับ แล้วก็ <coughs> พยายามกำหนดไม่ให้มันเกิน สิบ นาที แค่นั้นเลยนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่า ten minute podcast ขึ้นมา ซึ่งวันนี้เนี่ย ตามหน้าปกเนาะ เราจะพูดถึง เอ็ม พี เจ ครับ หรือว่า Michael Porter Junior เนาะ ก็ เอ่อ เรียกว่าผมเนี่ยก็เริ่มที่จะก้าวเข้ามามากมายแล้วกับการเป็น แฟนของ Denver Nuggets ในฤดูกาลนี้นะครับ น้องก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้หน่อยแล้วกันว่า เฮ้ย ทางด้านของ เอ็ม พี เจ เนี่ย ควรจะไปได้ไกลมากกว่านี้หรือเปล่า คือผมเนี่ยต้องเล่าย้อนไปก่อนนะว่า เอ่อ ในไลฟ์เนี่ย เอ้ย หรือในคอมเมนต์เนี่ย มีคนมาถามเหมือนกันว่า เอ็ม พี เจ ก็ถือว่าเป็นการเซ็นที่แพงเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เรื่องนี้แม่งเป็นประเด็นสำคัญนะเว้ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งคือตัวเขาเองหรือแม้กระทั่งทีม Denver Nuggets เนี่ย กระแสคือต่ำตมมาก อ่ะ ถ้าให้ผมพูดกันตรงๆนะ กระแสมันต่ำตมมาก คือ คือไม่ได้บอกว่ามีกระแสด้านลบนะ แต่ต่อให้ โยคิช ต่อให้ Denver จะชนะยังไงเนี่ยนะครับ คนมันก็สนใจเพียงแค่หยิบมือ เพราะฉะนั้นประเด็นของเขาเลยไม่ได้ถูกพูดถึงมากนัก และอีกประเด็นหนึ่งที่ผมกำลังจะพาทุกคนมาคุยกันแล้วกันนะ ในเรื่องนี้ก็คือผมไปดู ดี เอ็น วี อาร์ Podcast มา ซึ่งเป็นเอ่อรายการทีวีของต่างประเทศที่เขาเอ่อเป็นฝั่งของทีม Denver Nuggets เขาก็พูดถึงเหมือนกันว่า เฮ้ย ทางด้านของ เอ็ม พี เจ เนี่ยควรจะได้ attempt มากกว่านี้จากไมค์มาโลนหรือเปล่า หรือว่าควรจะ เอ่อ ไมค์มาโลนควรจะถูก involve เออ ไม่ใช่ไมค์มาโลน ไมค์มาโลนควรจะ involve หรือว่านำพอร์เตอร์เนี่ยไปบวกกับการเล่นเกมรุกให้มากกว่านี้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้เราจะเอาทั้งสองเรื่องนี้มามัดรวมกันเนาะ พูดเป็นประเด็นเดียวกัน เราก็คุยกันด้วย ใครมีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ คือความน่าสนใจเนี่ยในตอนตอนนี้เนี่ยทางด้านของ เอ็ม พี เจ นะครับ มี มีค่าตัวนะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม ล้าน ซึ่งแม่งแพงมากนะ ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วผมก็ตอบคุณในคอมเมนต์ไปแล้วว่าแน่นอนมันยังไม่คุ้มค่านะครับ ด้วย ด้วยราคาเท่านี้กับ เอ่อ กับ productivity ที่เขาผลิตออกมาให้ได้ ถูกไหม สามสิบสาม ล้านนะครับ กับ เอ่อ สิบห้า แต้มต่อเกมใน Play-off หรือว่าใน regular season ประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ แต้มต่อเกม ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับสอง รองจากปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เรื่องนี้แหละที่ ที่ ที่ผมรู้สึกค่อนข้างสนใจว่า เฮ้ย แหม มันน่าสนใจนะ คือ คือในปีนี้เขาได้อยู่ที่ สามสิบ ล้านใช่ไหม ตะกี้ผมดูผิดมัน สามสิบสาม ล้าน สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เอ็ม พี เจ ได้ค่าตัวถึง สามสิบ ล้านเลยนะครับ นะ ถ้าเราไปดูเนี่ย Denver Nuggets Payroll เนี่ย อ่า นี่มัน Sport Rack นะครับ ทางด้านของ เอ็ม พี เจ เนี่ย กินไปก็เท่ากับจามาเมเร่เท่ากับใกล้เคียงกับนิโคลาโยคิชเพราะว่าโยคิชยังไม่ได้kick off สัญญาใหม่เนาะที่ สี่สิบเจ็ด ล้าน ซึ่งสิ่งที่เราควรหวังแล้วกัน มันน่าจะมากกว่านี้หรือเปล่า อืม แล้วแล้วแล้วผมรู้สึกว่า ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องมองเรื่องการพัฒนาของ เอ็ม พี เจ เว้ย เพราะ เอ็ม พี เจ เป็นคนที่เจ็บบ่อย ถูกไหม แล้วทีนี้สิ่งที่ผมว่าแฟนๆ ต้องการมากที่สุดหนึ่งเลยคือเกมรับนะครับ เกมรับของ เอ็ม พี เจ ในมุมมองผมแกต้อง versa versatile กว่านี้ หรือว่าอเนกประสงค์กว่านี้ เพื่อให้ทีมเนี่ยใช้ minute เขาได้มากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับ field goal attempt หรือว่าการ involve เกมรุกโดยประมาณหนึ่ง คือทุกคน get ไหมว่ามีหลาย ๆ ครั้งถ้าใครได้ติดตาม Denver Nuggets นะครับ ทางด้านของ เอ็ม พี เจ เนี่ยมักจะถูกถอดไปบ้างในช่วงที่เป็นแบบ closing line up หรือว่า minute ที่สำคัญของเกมนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเล่นเกมรับได้ไม่ดีเท่าไหร่ ทั้งๆที่เขาเป็น best shooter ของทีมสูงหกฟุตสิบ แล้วมี wingspan ที่กว้าง ทุกคนนึกภาพออกป่าว่าคุณต้องถอด shooter ของทีมตัวเองที่ดีที่สุดออกอะ่ะ มันไม่ใช่เรื่องไง เออ ทั้งๆที่ถ้าคุณพัฒนาในเรื่องเกมรับขึ้นมาเนี่ย เฮ้ย คุณจะสามารถอยู่ใน closing line up ได้หลาย ๆ closing line up เลยนะ แทนที่ เอ้ย เราส่ง เอ็ม พี เจ มาก็ได้ เล่นเกมรับได้ กลายเป็นว่าต้องส่ง อาจจะต้องส่งบรูซบราวน์มาแทน อาจจะต้องส่งทางด้านของผู้เล่นอีกคนเข้ามาแทน เจฟกรีนเข้ามาแทน หรือว่าใครที่มีความ physical หรือว่าเล่นเกมรับที่ดีกว่า เรื่องนี้แหละฮะที่ผมว่าพอเตอร์ต้องพัฒนาหากเขาอยากจะพิสูจน์ว่าตัวเขาเองสำคัญและ deserve หรือว่าเหมาะสมกับค่าตัว สามสิบ ล้านนี้จริงๆ ถูกไหมเออ นะครับ นั่นแหละมันมันมันเลยเป็นเหตุผลที่ที่ที่ผมว่าคำถามมันน่าสนใจมากๆว่า สามสิบ ล้านเนี้ยเขาเหมาะสมที่จะได้รับแล้วจริง ๆ หรือเปล่าด้วยการเซ็นสัญญาระยะเวลา ห้า ปีด้วยนะ เออ นะครับ ทีนี้ มาถึงเรื่องต่อมานั่นก็คือเอ่อเรื่องการถูก involve หรือว่าถูกนำไปเกี่ยวข้องนำไปผนวกรวมกับเกมรุกของ Denver Nuggets มากกว่านี้ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ ที่ผมได้ฟังมานะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าเราตั้งคติไว้ว่าทอมสันสามารถเหมือน Klay Thompson ได้เอ้ยไม่ใช่ทอมสันพอเตอร์เหมือนพอเตอร์จะกลายเป็น Klay Thompson สองได้อะเฮ้ยเรื่องนั้นมันน่ายินดีนะ โอเค คุณอาจจะไม่ต้องเล่นเกมรับแบบ perimeter defense ให้มันดีเท่า Klay ตอนสมัย peak ๆก็ได้เว้ย แต่ถ้าเกมรับคุณขยับขึ้นมา เฮ้ย ผมว่ามันเฟี้ยวนะเว้ย นึกภาพออกปะซึ่งซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่แฟนๆ Denver Nuggets ค่อนข้างจะรอ แต่แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าใน Play-off ผมรู้สึกว่า เอ็ม พี เจ ค่อนข้างขยับขึ้นมาได้ดีในเรื่องเกมรับนะครับ แต่มันต้องการมากกว่านี้ไง ถ้าเราเปรียบเทียบกับเม็ดเงินที่ตัวเขาได้ ถูกไหม แล้วถ้าถามว่าควรจะถูก involve หรือว่าถูกเข้านำเข้าไปเกี่ยวกับเกมรุกมากกว่านี้ไหม ผมคิดว่ามันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ คือคือผมคิดว่า เอ็ม พี เจ อาจจะต้องได้ยิง ไป take shot ของจามาเมเร่บ้างไหม ไมค์มาโลนต้องมี scheme บ้างไหมที่แบบ ผลิตมาเพื่อจามาเมเร่อะ get ว่าให้มากกว่านี้ ผมใช้คำนั้นแล้วกัน ให้มากกว่านี้นะครับ คือเคลเนี่ย เคลในถ้าดูค่าเฉลี่ยใน Play Off เนี่ยนะครับ แก take attempt ประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ค่าเฉลี่ยมันประมาณ สิบหกจุดสาม ซึ่ง เอ็ม พี เจ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เท่านั้นเอง ตลอด สาม ปีที่แกลงเล่นใน Play Off ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่น่าสนใจ และมันอาจจะต้องเล่นโดยที่ไม่ต้องพึ่ง mid range ของเอ่อจามาเมเร่หรือว่าลด load การเล่น two man game ของโยคิชให้ลดลงด้วย เฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้อะมันมันอาจจะ work ขึ้นนะ เอ็ม พี เจ จะไม่ใช่แบบตัว hand off หรือ spacer อย่างเดียวอะแต่ว่าแต่ว่ามันจะมี play ที่เฉพาะของเฉพาะไปอีกอะผมเข้าใจนะว่าใครที่ดูเดนเวอร์มันก็บอก เอ้ย มันก็มันก็มีเอ่อช็อตของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า ถูกต้องครับ ถูกต้องแต่ว่าผมบางทีผมรู้ก็แอบรู้สึกเหมือนกันว่า half court offense ของ Denver มันลองให้ เอ็ม พี เจ ยิงเยอะกว่านี้ไหม อันนี้น่าสนใจ มันอาจจะไม่ได้เห็นในปีนี้หรือว่าอาจจะยังไม่ได้เห็นในซีรีส์ที่เจอกับซัน แต่ในซีรีส์ต่อ ๆ ไปเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ ซึ่งผมก็รอเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันเนาะ พอทั้งสองเรื่องนี้สรุปผนวกเข้าด้วยกันแล้วเนี่ย เราสรุปประเด็นได้ว่ากับค่าตัว สามสิบ ล้านที่อยู่ในปีนี้ พร้อมกับการที่ Denver Nuggets เป็นทีมอ่า contender ลุ้นแชมป์ เอ็ม พี เจ อย่างแรกเลยเพื่อที่จะ deserve กับ สามสิบ ล้าน ควรพัฒนาตัวเองในเรื่องเกมรับ ไม่ว่าจะฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่ง แม้ว่าเขาจะพัฒนาขึ้นมาใน Play-off นะ เท่าที่ผมรู้สึกและเห็นไม่ว่าจะเป็นการเป็น backline การ rotation ที่ค่อนข้างโอเคขึ้นและค่อนข้างประทับใจผม แต่ผมยังต้องการได้มากกว่านั้นนะฮะ เรื่องการ take shot ที่ไมค์มาโลนควรจะ create ให้เขาได้ take shot มากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งถ้าเขา take shot มากขึ้นได้ เขาอาจจะกลายเป็นผู้เล่นที่ไประดับเคลได้เลยไหม ด้วยความแม่นนะครับ เพราะว่า เอ่อความแม่นของ เอ็ม พี เจ เนี่ยนะครับ ยิง หกจุดหก ครั้ง สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และด้วยการที่มีนิโคลาโยคิชเป็นตัว creator ในเกมรุกเนี่ย ยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะได้ good look สูงมาก ถูกป่ะ หกจุดหก ครั้ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันไม่น้อยนะครับ แล้ว สาม แต้มในเพลย์ออฟหลายครั้งที่ผ่านมาก็แตะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Regular Season ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เฮ้ย นี่คือ one of the best shooter นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ เขาพัฒนาเกมรับได้จริงๆ เขาถูก involve เกมรุกเข้าไปมากกว่านี้ในเกม half court จริงๆ ทุกคนลองคิดดูว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนเนาะก็เป็นประเด็นประมาณนี้ฮะสั้นๆ เนาะก็ใครมีความคิดเห็นยังไง ลองพิมพ์กันเข้ามาได้นะ ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือว่าอะไรยังไงเนาะก็จบไปเท่านี้ครับ ten minute podcast นะฮะ เกี่ยวกับ เอ็ม พี เจ นั่นเองครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ